สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่กับโนอานะฮะ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่โนอาบอกว่าอยากจะออกไปแตะขอบฟ้าแล้วนะครับ เมื่อวานโนอาทำอดิศรซะหอบเลยนะครับ เมื่อวานวิ่งมุดใต้ถุนบ้านแล้วก็วิ่งไปทางบ้านลุงศรีแล้วอ้อมออกไปนอกกำแพงเลยครับเมื่อวานนะครับ ผมไปไล่คุบมาผมไปจับได้อยู่กอกล้วยนะเมื่อวานนะแสบมากนะเมื่อวานนะฮะแล้วก็ช่างซ่อนก็ปล่อยอีกสองรอบนะ
แต่
ไม่เหนื่อย รู้สึกว่าจะพลังงานสูงมากนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับนะ
วิ่งตาม
นี่นะฮะ
โอ้ยตัวนี้วิ่งตามเหรอลูก
เพื่อนเพื่อนดูพี่ๆเขาเล่นแล้วเพื่อนก็เลยอยากออกนะครับนะไข่นุ้ยก็โดนมัดอยู่นู่นนะฮะวันนี้นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งสองแอดก็จะกลับนะ เดี๋ยวทำคลิปอีกสักครู่หนึ่งนะฮะนะโอ้โหขนุนจะเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วครับเมื่อกี้ฮะ
เอาน้ำแข็งออก
ขนุนขนุน
โอ้เอาน้ำแข็ง โอ้โห หนุนทองเอาน้ำแข็งออกนะโนอาน้อยนะฮะเรียกร้องความสนใจมากนะครับ อยากให้อยากให้ปล่อยนะครับ ใครมาใกล้ๆอยากให้ปล่อยหมดนะฮะถึงเวลาเพื่อนว่า
พี่จะปล่อยละ
ถึงเวลาอยากจะปล่อยนะฮะ
เออ
อยู่นี่อยู่นี่ออกมาแล้ว
<laughs>
เกินไปแล้วกูนะ พอแล้ว
ดูหงอยแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ไม่มีใครปล่อยฮะ
นะไปลุก
ฮะ
ไปเร็วี่
พี่พ สั้นบอกว่าพร้อมแล้วนะพี่สั้น
ลุก
ไปพี่สั้นก็เตรียมกล้องแล้วนะตอนนี้นะ
เชื่อเพื่อนไม่เชื่อตอบดิ แน่จริงปล่อยก่อนสิ
อืม
นี่เอพร้อมยัง
<laughs> ฮะพร้อมแล้ว
ไปหนูอ่ะ let's go
อ่ะ
มาไปไปจริง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไข่นุ้ยด้วย
จริง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไข่นุ้ยไปเดินเล่นด้วยนะนะนุ้ยจ๋าพร้อมยังไปเดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่นปะลูกปะอ่ะเดี๋ยวไปพาหนูไปเดินเล่นนะฮะโอ้โห จะขึ้นคอพ่อแล้วครับ ตอนนี้ไปลูก เดี๋ยวพาไข่นุ้ยไปเดินเล่นนะฮะ ก่อนที่เราจะกลับนะฮะไป
เราหาข้าวแป๊บนึง
อุ้ย อุ้ย
เนี่ยเอารถเกี่ยวนะไม่ได้มีหญ้านะ
สวัสดีค่ะก่อนกลับวันนี้นะคะเวลาก็มาประมาณสี่โมงประมาณ
ดูหนุนทองจะกินพิซซ่านะครับ
นะคะนี่เราจะพาโนอาไปออกกำลังกายนะคะ วันนี้
มาเร็วโนอา
อยู่คนบ้านนะคะพี่
อามานี่เร็ว
ดูเลยว่าโนอาจะวิ่งเร็วแค่ไหน
โนอามาลงมา
ความคุ้นเคยก่อน
ดมดม สร้างความคุ้นเคย
มาทำความ
เคยก่อน
ทำความรู้จักก่อน
เล่นด้วยกันนะลูกนะ เล่นด้วยกันนะ
มาลงมาเร็ว
ยอมใช้ อากับไทย
ดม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  อ่าเป็นมิตรนะฮะถ้าอย่างนี้
เอาสัมผัสเอาสัมผัสเอาสัมผัส
อ่าถ้าถ้าเอาหางใส่สายนี่เป็นมิตรกันนะฮะเล่นด้วยกันนะฮะ การที่จะไปวิ่งนะฮะไปแตะขอบฟ้ากันนะฮะ
ยืดเส้นยืดสายก่อน
ยืดเส้นยืดสายก่อนเอ็กซ์ไซส์นะฮะ หนุนทองก็อยากหยอกน้องนะฮะ
ไปเล่นกันเถอะพี่พร้อมแล้ว
น้องงับงับ
นี่ หยอกน้องแล้วนี่ตอนนี้
หยอกน้อง
นี่น้องก็ไม่ยอมจะลง
น้องโอ้โหยไปแล้ว
ท่าพิสดาร เมื่อกี้
อ๋อ วิธีกระโดดลงคือกระโดดลงใส่ท้องท้องพี่เลย
หลังหลังพี่ขนุนเลย
โดด โดดใส่หลังขนุนเลย
ใคร
โอ้ยนุนนั่นน่ะนุนไปนุนเล่นกับน้องแรง แหม จะทำอะไรน้องนะลูก เล่นเล่นกัน
เดี๋ยวนี้จะ
อ่า
วิ่งก่อนนะคะ
นี่
โนอาโนอามาแล้ว
ไม่วิ่ง
อ่าไม่ไม่ อ่าไป ไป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 
ไปแล้ว
ขนุนนะฮะเป็นคนแกล้งโนอานะไม่ใช่ไข่นุ้ยนะ ขนุนทองแกล้งน้อง อ้วนอัวครับอ้วนอัว ฝรั่งน้อยไปไหนแล้ว อุ้ยอุ้ยยะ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  ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว <laughs> ขนุนแกล้งน้อง กัดตูด ขนุนแกล้งน้องกัดตูดครับ ดู ไปหาที่ฉี่เหรอ ยังไม่ปล่อยหนุยนะฮะ ดูอาการก่อนนะฮะ นี่เร็ว โนอานี่เร็ว โนอา เร็ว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  นู่นครับไปเล่นทรายอยู่นู่นนะ <laughs> ไปแล้ว เร็ว เดี๋ยวล่อมาตรงเดินนี้นะครับ มาแล้ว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 เอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ <laughs> ดูโนอามาหยอก ไข่นุ้ยนะฮะ นู่นพากันไปฉี่อยู่นู่นนะ เฮ้ยมานี่เรา มาดูหลุม หลุมนี้สิ นุ้ยนุ้ย เร็ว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  นุ้ยนี่นี่เรา นุ้ย นุ้ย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  เร็ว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  นี่นี่นี่ เร็ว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  เร็ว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  ขุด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 นี่ ขุดแล้ว ขุดสิ ขุดขุด ขุดเลยขุดเลยขุดขุดขุด ขุดขุด <laughs> ขนุนทองแกล้งน้องครับ วนนะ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  หยอก <laughs> ขนุนทองหยอกน้องแรงครับ ดูฝรั่งน้อย น่ะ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  <laughs> สั่งซ่อนบอกว่าเอาให้ถึงห้าโมงครึ่งนะ เอาให้หมดแรงนะโอ้โห ดูจะไม่หมดแรงง่ายนะครับดู
นอนนอนนอน นอนมานี่แล้ว อ่า
ดูวิ่งไปนู่นนะครับ ตอนนี้ก็
มาแดดมา
ท้าแดดท้าแดด น้องนุกก็มีหมวกก็ไม่ยอมใส่นะครับ
ดูแล้ว
เอาให้รถใส่นะครับ
โอ้ยบัวไฟตรงนี้
ดู ไปวนอยู่ เอ้า ปล่อยไหม ไม่ปล่อยนะแม่บอกกลัวหนูไปไกลนะลูก
แม่กลัว เวลาเขา กลัวเขาดื้อ
กลัวเขาดื้อ เดี๋ยวเรา
แค่เปลี่ยนบรรยากาศ
อ่าพามาเดินเล่นนะลูก